ตัดสินใจด้วยให้เสร็จไป คือให้คิดว่ามนุษย์โลกเป็นแดนแห่งความทุกข์ เราไม่ต้องการมาเป็นมนุษย์ใหม่ต่อไป เทวโลกของโลกมีความสุขยังไงเพราะว่า มีความสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ถ้าเราไปนิพพาน คำว่าจุติหรือตายไม่มีจะอยู่ที่นั่น งานทุกอย่างจะไม่มีในนิพพาน ถ้าต้องการอะไรทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเอง สมมติว่าเราเดินไประหว่างทางในบริเวณบ้าน ถ้าคิดอยากจะนั่งตรงนี้ความจริงมันไม่มีแต่ไม่มีเตียงมีตัง พอนั่งลงไปจะมีเตียงมาสั่งมารับทันทีโดยไม่ต้องคิด คือว่าไม่ต้องไปนั่งขายเช็ด ห้อยปาก นะ มันมีทุกอย่างไม่ต้องใช้คน ก็ลงความว่าท่านเทศน์อยู่เท่านี้ ถ้าบอกเท่านี้นะทุกคนนะจำให้ดีนะ ถ้าความจริงความหมายไม่มีมากก็เทศสั้นๆ สำหรับการเทศน์กับเทวดาก็ดีกับคนกลุ่มของคนก็ดี อย่าเทศยาว เทศยาวเสียคนทั้งสองฝ่าย ฝ่ายฟังกับฝ่ายเทศ ฝ่ายเทศก็เหนื่อย ถ้าไม่มีผล ให้ฝ่ายฟังก็รำคาญไม่จบที นะ ก็เป็นว่าวันนั้นจบ วันที่13นะ เป็นการจบที่ยิ่งใหญ่จะเข้าสู่นะ เดี๋ยวก่อน ทนหน่อยนะ แล้วนั้นมาวันที่14วันนี้ขอเล่าเรื่องของวันโคกันนะ วันที่14ก็เหมือนกันก็เริ่มออกจากตัว เรียกว่ามีกายซ้อนกาย จะไปเทวสภาวันนั้นก็ไม่ได้ไปเทวสภา ก็ได้ยินเสียงพญายมนี่บอกคุณอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวไปสำนักผมก่อน ถามว่าลุง ทำไมมีธุระมากก็เล่าคุณบอกมีความจำเป็น แล้วก็พาไปสำนักของท่าน แต่วันนี้ก็เห็นเทวดาแต่งตัวเต็มยศอยู่เหมือนกัน เทวดาตั้งแถวไว้การทำที่เราไว้แล้วนะ แต่เมื่อเห็นตามเทวดาที่ไปเนี่ยเคยไปเรื่อยๆทุกวัน แต่เทวดาไม่เคยแต่งตัวเต็มยศ ถ้าเทวดาแต่งตัวเต็มยศหมายความต้องมีอะไรพิเศษต้องรู้จักตัวเองต้น เมื่อไปถึงได้นั่งอยู่กับขึ้น ก็มีเทวดา มีอยู่ข้างนอกมีเทวดาคุมอยู่ แล้วก็มีคนที่ประมาณ อยู่เหมือนกับอยู่ที่หลัง ยายยังไม่เสียใจว่า ไปไปมาเขานั้น เวลานี้พระมาอยู่ที่นี่แล้ว ไอ้คนวันนี้พระมากคนเป็นธรรมดาที่จะถึง แต่ว่าคุณพระ ที่เวลาเป็นสูง มีสอง มีเป็นพุทธา ที่มหาสูง ในทางพระศาสนาสามครั้ง แต่พระองค์หนึ่งคนเจ็ดไม่มีใครสนใจ เป็นเรื่องได้ จะฟังแล้วก็พิจารณาเพื่อเอาเป็นใจ ที่มีการมา ที่ไม่ได้ต้อง เราก็มักจะ ที่ถาม เมื่อมาทำอนุโลมนั่งแล้ว ก็ถามว่าจะมองพระสงฆ์อะไร แต่ก็ว่าความสนทนา ก็